ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
1,000 บาทพอดีครับ
นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยครับ
ไปก่อนนะคะ
เฮ้ย เงินหายไปไหนหมดวะ หรือว่า
ไปก่อนนะคะ
นางโจรมิจฉาชีพ โถ่ย หายไปไหนแล้วเนี่ย
สนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
คุณคะ ฉันเอาชุดนี้อะค่ะ แต่ขอเป็นไซส์ M นะคะ
งั้นรอสักครู่นะคะ คุณลูกค้าคะ เสื้อแบบที่คุณลูกค้าต้องการตรงนี้ไม่มีไซส์นะคะ เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปเช็คสต็อกหลังร้านแป๊บ คุณลูกค้าจะรอไหมคะ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ฉันรอได้ค่ะ โอ๊ย ทำไมมันเปิดไม่ออกวะ โอ๊ย เอ้า เฮ้ย ล่ามโซ่ไว้ทำไมวะเนี่ย โอ๊ย แงะก็แงะไม่ออกเว้ย
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
คุณลูกค้าเป็นอะไรคะ
ฉันปวดท้องอะค่ะ โอ๊ย คุณคะ เสื้อฉันไม่เอาแล้วนะคะ สงสัยฉันใกล้จะคลอดแล้วอะค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ โอ๊ย โอ๊ย
อุตส่าห์ไปค้นเสื้อหลังร้านมาให้ เสียเวลาทำมาหากินจริงๆ
ในที่สุด ก็ครบ1 ล้านสักที ที่รัก เบสุดที่รัก เดี๋ยวฉันจะเอาเงินไปให้คุณนะคะ สุดหล่อของฉัน
นี่แกหายไปไหนมาเนี่ยแอน อย่าบอกนะว่าไปขโมยเงินมาอีก
อีฟ แกไม่เข้าใจหรอกว่าความรักอ่ะมันเป็นยังไง ฉันเนี่ยต้องหาเงิน1 ล้านเอามาให้ได้ เอามาให้เบเขาอะ
โอ๊ย ไอ้เบเนี่ยมันหลอกแก อยากแต่งงานกับผู้หญิง แต่ให้ผู้หญิงไปหาเงินล้านมาเนี่ยนะ
เบอะเขาคงอยากทดสอบฉันอะว่าฉันเนี่ยรักเขาจริงหรือเปล่าอะ
ไม่ มันเป็นแมงดาพันธุ์ใหม่ ให้ผู้หญิงไปหาเงินน่ะ แล้วมันก็นอนตีพุงอยู่บ้าน
นางอีฟ อย่ามาว่าที่สามีของฉันนะ เนี่ยวันนี้แกต้องช่วยฉันแต่งตัว เพราะว่าวันนี้ฉันจะแต่งงานกับเบเขาอะ ไปเร็ว ไป ไป สวยไหม
สวย
เฮ้ย เบ ใครเอาเบของฉันไปอะ
แอน แกฝังเงินไว้ตรงไหนอะไปดูเร็ว
ตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เงินฉันอะ เงิน1 ล้านของฉันอะใครเอาไปอะแกเงิน1 ล้านของฉันอะ เฮ้ยเงินหายไปไหนอะ
แอนแกใจเย็นๆตั้งสติก่อน
แกเงินฉันหายอะเงินฉันหายไปไหนใครเอาเงินฉันไปเบ คุณต้องรอฉันก่อนนะคะเบ เอ้ยเงินฉันอะใครเอาเงินฉันไป
แอนใจเย็นๆแอน
เอ้ยใครเอาเงินฉันไป
เรียบร้อยแล้วพี่
ครบ1 ล้านไหมวะ
ครบดิพี่
พอนางแอนเนี่ย มันไม่มีปัญญาหาเงินมาให้กับฉัน ก็เท่ากับว่าฉันเนี่ยไม่ต้องแต่งงานกับมันไง
แล้วถ้ามันอยากแต่งงานกับพี่อีกเนี่ย จนมันขอเวลาหาเงินเพิ่มอีกล่ะ
<sighs> ก็ ง่ายนิดเดียวเอง แกก็ไปขโมยเงินมันมาเอามาให้ฉันอีกไง <laughs> ง่ายนิดเดียว <sighs> อ่ะ ค่าจ้างแก
ค่าจ้างงานแบบเนี้ย ผมยอมทำงานถวายหัวให้พี่เลย
ฉันว่าเรามาฉลองให้กับความโง่ของนางแอนดีกว่านะ
พี่นี่มันชั่วจริงๆฉลาดแต่เรื่องชั่วๆ
<laughs> ฉันจะถือซะว่ามันเป็นคำชมแล้วกันนะ Cheers
กลับบ้านเรานะแอน เฮ้ย ฉันน่ะสงสารแกจริงๆ บูชาความรักจนทำร้ายตัวเอง แต่งานเนี้ย แกจะไม่เจ็บตัวฟรี ต้องมีคนรับผิดชอบ พวกแกต้องได้รับผลกรรม
เติมให้ฉันด้วย ใจเว้ย
เอ้ยแล้วตอนนี้พี่มีเหยื่อทั้งหมดกี่รายวะ
ตอนนี้เหรอวะ ที่ดีไว้ก็มีประมาณ3 คน
สามคน สามคนก็3 ล้านเลยดิวะพี่
เฮ้ยใครบอกว่า3 ล้านวะฉันเปลี่ยนราคาแล้วเว้ย คนละ2 ล้าน
เฮ้ย2 ล้าน 2 ล้านสามคนก็6 ล้านเลยดิวะพี่ อย่างนี้เราไม่รวยตอนนี้แล้วเราจะรวยตอนไหนวะ และพวกนางผู้หญิงพี่เนี่ย มันจะยอมพี่เหรอวะ
แกฟังฉันนะเว้ย ไอ้พวกผู้หญิงพวกนั้นเนี่ย มันหลงฉันจะตาย แกนะฉลองล่วงหน้าได้เลยเว้ยชนแก้วเว้ย
เสร็จฉัน
ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย
แกทำเพื่อนฉันเป็นบ้า แกก็ต้องได้รับบทเรียน
ช่วยด้วย
ไอ้นี่ใช่ไหมที่แกใช้หลอกผู้หญิงมานับไม่ถ้วน แกต้องชดใช้ความรักของเพื่อนฉันที่มีไว้ให้แก ไอ้เบ้ <laughs>